สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ คุณคุ้นไหมครับว่าคือที่ไหนนั่นก็คือ ที่โชว์รูมของบริษัท The Wild นั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้พามาเยี่ยมชมโชว์รูมนะ ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ย มาชมโปรเจกต์หนึ่งของทางบริษัท The Wild นะครับ นั่นก็คือ โปรเจกต์รีสอร์ทที่เรากำลังทำอยู่ที่บริเวณหลังโชว์รูมหรือเราจะเรียกที่นี่ว่าท้ายไร่นะครับ ตอนนี้ ยังไม่เปิดให้บริการแบบ 100% แต่ลูกค้าสามารถเข้ามาพักที่รีสอร์ทของทางบริษัทเราได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดเนี่ยที่ต้องการประสบการณ์การพักอาศัยในบ้านสำเร็จรูปของทางบริษัทเราหลังจากเยี่ยมชมโชว์รูมเนี่ยสามารถ ติดต่อและขอพักที่นี่ได้นะครับ ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการแต่ว่า เปิดให้บริการนอนแล้วนะครับ ตกคืนละ 1,200 บาทนะครับ ซึ่งด้านหลังนี้นะครับ ผมจะพาไปชม รีสอร์ทหนึ่งหลัง ซึ่งเดิมทีเนี่ยหลังนี้เคยเป็น บ้านตัวอย่างที่โชว์รูมนะ หลังนี้มีอายุประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเรายกจากโชว์รูมด้านหน้ามาไว้ด้านหลังบริษัทเพื่อทำเป็นรีสอร์ทนะครับ ให้ลูกค้าได้เข้ามาพักอาศัยซึ่ง เพิ่งติดตั้งเสร็จเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้ว รายละเอียดภายในอาจจะยังเก็บไม่ครบ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ plan ให้ดูนะครับว่าโปรเจกต์รีสอร์ทข้างหลังของทางบริษัท The Wild เนี่ย เป็นยังไงนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ย ที่สนใจมีโปรเจกต์จะทำรีสอร์ทเป็นของตัวเองเนี่ยดูแบบของเราเป็น reference ก็ได้ว่าบ้านสำเร็จรูปของเราเนี่ยสามารถนำมาทำเป็นรีสอร์ทได้เช่นเดียวกัน นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปชมบ้าน ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปและข่าวสารดีๆ จากทางบริษัท The Wild ด้วยนะครับ เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ และที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ คือ บ้านสำเร็จรูปที่มีชื่อโมเดลว่า พอนเทล่านะครับ และก็เอามาทำเป็นรีสอร์ทนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ย ได้เข้ามาพักกันนะครับ มีการต่อเติมเพิ่มนะครับมีการทำบันไดทางขึ้นด้านหน้านะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็มีราวกันตกสีขาวด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับคือบันไดทางขึ้น นะครับ ที่เราทำมาเพิ่มนะครับ ซึ่งเหตุผลที่เราทำบันไดและทำระเบียงยื่นออกมาลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นเพราะว่า เราจะ take view จากฝั่งนี้นั่นเองนะครับ นี่คือที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะ pan ให้ดูนะครับว่า เรากำลังทำเป็นโปรเจกต์รีสอร์ทอยู่ข้างหลังนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เสร็จไปประมาณ 70% แล้วนะครับ ก็จะมี สระน้ำนะครับ อยู่ตรงนู้น แล้วก็มีเรือเป็ดให้ปั่นด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนู้นจะ เป็นคาเฟ่นะครับ ระเบียงด้านหน้าจะเลอะหน่อยนะครับ พอดีว่าฝนเพิ่งตกนะครับ ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมากมายนะครับ ก็แค่กวาดใบไม้แล้วก็โอเค จังหวะดีเลยนะครับ ระเบียงตัวนี้ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีร่อง อยู่ระหว่างรอยต่อของแต่ละแผ่น อันนี้ฝนเพิ่งตกเพิ่งหยุดไปเมื่อประมาณ 10 นาทีที่แล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันไม่มีน้ำขังแบบเจิ่งนองเยอะๆเนี่ยอยู่บนพื้นระเบียงเลย เพราะว่ามัน ไหลลงไปตามร่องหมดแล้วนะครับ ข้อดีของมันก็คือ เวลาที่เราเผลอเดินออกมาเนี่ยนะครับ แล้วเราเหยียบน้ำเนี่ย เราจะไม่ลื่น ตัวเนี้ยเราอัปเกรดมาเป็น ไม้เทียมยี่ห้อ Innova นะครับ ก็ จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เลยนะครับพอนเทล่าเนี่ย จะสังเกตได้ว่าจะไม่มีหลังคากันสาดนะครับ ผมขออธิบายอย่างนี้นะครับ เราต้องยอมรับก่อนว่า บ้านที่ปลูกลักษณะเนี้ยนะครับ หลังคาทรงเนี้ยมันถูกอิงมาจากบ้านในสไตล์ยุโรปที่เขาปลูกกันที่ยุโรปนะครับ ที่นั่นเนี่ยเขาไม่มีฝนตกนะ ทุกคนเขา อย่างมากเขาก็มีหิมะตกลงมาร่วงมาเป็นก้อนนะครับ การที่เราเอาแบบเขามาปลูกที่ประเทศไทยที่เป็นเมืองฝนก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะมี ฝนสาดบ้างนะครับ แต่เราสามารถต่อหลังคากันสาดได้นะครับ ทุกคนบ้านทุกโมเดลของทางบริษัทเนี่ยสามารถต่อหลังคากันสาดได้หมดเลย ตรงนี้เป็นกระจกบาน fix นะครับ ไม่สามารถเลื่อนเปิดได้ แต่ ถ้าลูกค้าต้องการทำให้มันเลื่อนเปิดได้ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องอิงตามแบบบ้านที่เราทำไว้เท่านั้น อันนี้เป็นไฟกริ่งด้านนอกนะครับ ก็จะมีให้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ดวงนะครับ รวมไปถึงฝั่งตรงนู้นด้วยนะครับ แล้วก็มีบัวนะครับ รอบบริเวณบ้านเลย ขอบประตูหน้าต่างจะเป็นบัวลักษณะนี้นะครับ ตรงนู้นบานยาวๆตรงนู้นเป็นกระจกบานผลักนะครับ เราอยู่ข้างในเนี่ยเราสามารถผลักออกมาได้นะครับ เพื่อระบายอากาศด้านในให้อากาศถ่ายเทได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ผนังตัวนี้นะครับเป็นสมาร์ทบอร์ดของ SCG นะครับ ซึ่ง ข้อดีของบ้านที่เป็นสไตล์อังกฤษของทางบริษัท The Wild เนี่ยผนังจะเบิ้ลเป็น 2 ชั้น ซึ่งปกติเนี่ย เราจะใช้ด้านนอกด้านในฝั่งละ 8 มิลนะครับ แต่ถ้าเป็นสีขาวสไตล์อังกฤษเนี่ยด้านใน 8 มิล ด้านนอกจะ 16 มิลนะครับ ปูทับให้เป็นชั้นลักษณะนี้นะครับ ดูความเรียบร้อยของงานนะครับ ตรงกันทุกชิ้นนะครับ ทุกแผ่น ก็จะมีความสวยงามแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น signature ของทางบริษัทเรานะครับ นั่นก็คือประตูเหล็กเลื่อนนะครับ เวลาที่ ลูกค้าไม่อยู่นะครับ สามารถ เลื่อน ปิด ได้เลยนะครับ จะมีน้ำหนักประมาณนึงนะครับ แต่ว่าไม่หนักมากคุณผู้หญิงสามารถเลื่อนปิดได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ ที่นี่บรรยากาศสวยงามมากเลยนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในพร้อมๆกันนะครับ อันนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะครับ ด้านในตัวบ้านนะ ก็ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ตรงนี้จะมีเก้าอี้ 1 ตัว โต๊ะเขาเรียกว่าอะไรอะโซฟาเหรอ ผมไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราทำมาเพื่อให้ลูกค้าที่มาพักอาศัยหรือมาพักมาค้างคืนที่เนี่ยครับ มีจุดนั่งชมวิวนะครับ ความสูงของ living room นะครับ ผมจะให้ดูแผ่นเดี๋ยวแผ่นกล้องให้ดูช้าๆนะครับ นี่นะครับ ความสูงของ living room เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.2 เมตรนะครับ ซึ่งฝ้าใน living room เนี่ยจะเว้าตามทรงหลังคาที่เป็นทรงปั้นหยานะครับ living room ก็จะมีความสูงโปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาที่เรามาอยู่ในบ้านเนี่ยเราจะไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับ แล้วตรงนั้นก็เป็น โต๊ะนะครับ เป็นโต๊ะมินิบาร์แล้วกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วบริเวณนี้จะมีตู้แขวนอีก 1 จุด แต่ผมถอดออกไปแล้วนะครับ เอาไปซ่อมแซมเก็บสี แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ อย่างที่แจ้งให้ทราบผมย้ายบ้านหลังเนี้ยมาจากหน้าโชว์รูมเลยนะครับ มาวางด้านหลัง ที่บริเวณนี้เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว เรายังไม่ได้เก็บสีไม่ได้เก็บรายละเอียด ผมยกมาทั้งหลังตัวบ้านดูตามผนังนะครับ ใน living room เนี่ย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวอะไรเลยนะครับ อันนี้คือเพิ่งย้ายมาเลยนะครับ ใส่รถเครนแล้วยกมาวางนะครับ จะมีก็แค่มุมนี้นะครับ อันนี้เป็นตอนที่ผมถอดเคาน์เตอร์ช่าง เขายกแล้วกระแทกไปโดนผนังฝั่งนู้นมันเลยแตกนะครับ โอเค เรากลับมาดูที่ตัวบ้านกันต่อ บริเวณนี้ เราติดตั้งทีวีได้นะครับ แล้วก็ติดตั้งแอร์บริเวณนี้ ท่อก็จะเดินออกไปตรงจุดนู้นได้เลยนี่นะครับ ผ้าม่านมูลี่ติดได้ปกตินะครับ แล้วก็บริเวณนี้ จะเป็นห้องน้ำนะครับ โอเค นี่คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะตกแต่งสไตล์นี้นะครับ มีช่อง วางสบู่ด้านในนะครับ แล้วก็มี เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ฝักบัว พัดลมดูดอากาศนะครับ สุขภัณฑ์ที่เป็นสายฉีดชำระนะครับ ชักโครก มีถังขยะวางได้ด้วย แล้วก็เป็นอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็กระจกส่องที่เป็นไฟ LED นะครับ มีปุ่มทัชสกรีนสามารถกดเปิดปิดได้เลย เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ ปุ๊บเราสามารถกดเปิดปิดได้เลยนะครับ จุดถัดไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันนะครับ โอเค ห้องนอนอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องนอนเนี่ยจะมี หน้าต่างทั้งหมด 2 จุดนะครับ จุดหนึ่งก็คือที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นะครับ แล้วก็มีการติด วอลเปเปอร์บริเวณหัวเตียงนะครับ ที่เห็นอยู่นั่นเป็นสายอินเทอร์เน็ตนะครับ มาติดทีหลังเราจำเป็นที่จะต้องเดินรอยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากติดตั้งอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ แจ้งเราล่วงหน้านะครับ เราจะทำช่องสำหรับให้ช่างเขาเดินสายเน็ตเข้ามาในตัวบ้าน มันจะเรียบร้อยกว่านี้ อันนี้มาติดทีหลังนะครับ มันก็จะลอยแบบนี้ เดี๋ยวผมจะหาวิธีเก็บให้มันเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับ เตียงตัวนี้นะครับ เป็นทางบริษัท The Wild เนี่ยเป็นผู้ผลิตเองนะครับ บริษัท The Wild มีผลิตเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับ ทุกคน ตัวนี้เป็นเตียง ไม้สักประสานเป็นไม้สักแท้นะครับ แล้วก็มีการตกแต่งมีเอาตะเกียงมาไว้หัวเตียงนะครับ สามารถดูแล้วไปทำตามได้เลยนะครับ ตกแต่งตามก็ได้นะครับ แล้วก็มีการปูพรมบริเวณนี้ มันจะทำให้ห้องนอนดู soft มากยิ่งขึ้นนะครับ บริเวณฝั่งนี้ก็จะมีกระจกบานผลักอีกหนึ่งบานที่ผมแจ้งให้ทราบนะครับ เราสามารถผลักเปิดออกไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ จริงๆเนี่ยโต๊ะเครื่องแป้งจะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วมุมนู้นคือตู้เสื้อผ้า แต่ผมเอาตู้เสื้อผ้า ขนออกไปยังไม่ได้เข้ามานะครับ เอาไปซ่อมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะแขวนกระจกส่องนะครับ ก็จะยังมีน็อตอยู่เดี๋ยวขยับมาอีกทีหนึ่งนะครับ กระเบื้อง พื้นหลังนี้ยังเป็นกระเบื้องยางอยู่นะครับ เป็นกระเบื้องไวนิลซึ่งหลังใหม่ๆของทางบริษัทเราอัปเกรดเป็น SPC ที่เป็นคลิกล็อกหมดแล้วนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ผนังด้านในเป็นสมาร์ทบอร์ดของ SCG หนา 8 มิลนะครับ ภายในเนี่ยก็มีฉนวนกันความร้อนของ SCG เช่นเดียวกันนะครับ หนาถึง 3 นิ้วเลยนะครับทุกคน นะฮะอยู่ในผนังนะครับ ก็จะเก็บเสียงและกันความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ เรื่องเก็บเสียงและกันความร้อนเนี่ย Innovation ล่าสุดที่เรามาใช้คือฝ้าบ้านเย็น ฝ้าบ้านเย็นคืออะไร เดี๋ยวผมจะ insert ภาพและผมจะอธิบายไปพร้อมๆกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยฝ้าบ้านทั่วไปเนี่ยจะเป็นแค่แผ่นยิปซัมนะครับ แล้วก็ปูด้วยสเตฟอยด้านบนนะครับ แต่ฝ้าบ้านเย็นที่เราเอามาใช้ในบ้านสำเร็จรูปโมเดลพอนเทล่านี้นะครับ เขาเรียกว่าฝ้ายิปซัมติดโฟม EPS นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะทุกคน นั่นแหละครับ ข้อดีของมันก็คือ มันจะเก็บเสียงและกันความร้อนได้ดีกว่าฝ้าที่เป็นยิปซัมแผ่นเดียวนะครับโอเคก็ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแจ้งรายละเอียดของตัวบ้านแล้วก็ราคาที่ท้ายคลิปนะครับ ไปชมพร้อมกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับบ้านโมเดล Pontera Project Resort ของทางบริษัท The Wild นะครับ โดยหลังนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่ 7.5 คูณ 3.5 นะครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย 24 ตารางเมตร ยังไม่รวมระเบียงนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่นนะครับ ราคาอยู่ที่ 890,000 บาท 890,000 บาทเนี่ยจะรวมตัวบ้านนะครับ รวมฐานรากเรียบร้อยแล้ว ฐานรากเนี่ยรวมถังแซกบ่อซึมด้วยนะครับ ทุกคนทางบริษัทเป็นผู้จัดทำให้นะครับ ไม่มีการใช้ทีมซับใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็จะรวมระเบียงด้วยนะครับ ทุกคนระเบียงเนี่ยขนาดอยู่ที่ 9.3 ตารางเมตร จะไม่ใช่ระเบียงเหมือนบ้านตัวอย่างหลังนี้นะครับ จะเป็นระเบียงตามราคาในแคตตาล็อก นะครับ ตัวบ้านเนี่ย โครงสร้างมีการรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ ฐานรากก็มีการรับประกันตลอดอายุการใช้งาน เช่นกันถ้าทางบริษัท The Wild เป็นผู้จัดทำให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากผลิตบ้านสำเร็จรูปสวยๆแบบนี้ หรืออยากมีโปรเจกต์รีสอร์ทสามารถติดต่อเข้ามายังบริษัทที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยประเมินราคาทำราคาให้นะครับ อยาก custom บริเวณไหน อยากทราบราคาคร่าวๆประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวแอดมินจะแจ้ง แล้วก็เอาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ มีคำถามไหนที่ยังไม่เคลียร์ในบ้านหลังนี้ คอมเมนต์มาสอบถามผมได้เลย ผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยผมอาจจะไม่ได้อธิบายแล้วคุณผู้ชมดูแล้วอาจจะรู้สึกสงสัยลองถามมาเดี๋ยวผมจะให้คำตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมผลิตบ้านอาคารสำเร็จรูปต้องที่ The Wild เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ